บ่ดังมานะ
ครูบาอาจารย์มาช้า นำเข้าภาวะก่อน
ผมเคยมานอน
โดยภาวนาก่อนนิมนต์
กับ ผมเคยมาเป็นสังกะรีวัดของหลวงปู่บุญมีปิยธัมโมที่วัดท่าสีลารมณ์
ภาวนาสองสิกขา
ตอนนั้นผมจะอายุประมาณ อนุบาลนะ ก่อนที่จะขึ้นอนุบาลสามประมาณนี้เพราะว่ามันไม่มีอนุบาลชัดเจน
มาช้า ก่อนจะไม่ใช่นิมนต์
มันมันไม่ใช่อนุบาลหนึ่งสองสาม
อันนี้ก็นอน
ประมาณว่าเป็นอนุบาลแล้วก็จะขึ้นปหนึ่งนะครับ
ท่า
ผมมานอน
ท่าเป็นการรับผิดชอบ
ที่วัดแห่งนี้
มีหน้าที่
กับพี่ป้อมซึ่งเป็นลูกป่าไม้วิสุทธ์ซึ่งตอนนี้
รับใช้
พี่ป้อมก็ ถ้านับอายุก็คงจะเจ็ดสิบกว่าแล้วล่ะ
ทำหน้าที่ที่ดี
กุฏิที่นอนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณโรงครัวนั่นแหละ
นะครับ
มันเป็นกุฏิไม้สี่เสาแล้วก็ขึ้นบันไดไป
ธรรมะ ธรรมะมี
ในนั้นเนี่ย
กว่า
หลวงปู่ท่านก็จะนอนอยู่ติดทางนี้นะ แล้วผมก็จะอยู่ต่ำกว่าแล้วก็พี่ป้อม
ธรรมะ มี
ท่านก็จะสอนนะลุกให้ให้สวดมนต์ไหว้พระให้ทำกรรมฐานอยู่ในกุฏิหลังเดียวนั่นแหละ
เหตุ สนอง ที่เขาคิด หาเงินทองเนี่ย
แล้วก็
มี
กุฏินี่มันจะเป็นฝาตีแล้วก็เป็นช่องเป็นช่องแล้วก็จะมีการเลื่อน
มีลาภ มาเป็นดี
เลื่อนมาปิดได้เพื่อกันลมแต่ถ้าถ้าเปิดก็จะลมพัดผ่าน
รอของ
ก็นอนอยู่ในกุฏิน่าจะตรงนั้นแล้วห้องส้วมท่านนะสมัยนั้นน่ะ จำไม่ผิดก็คือมีโยมหลอย โยมหลอยนี่เพื่อนจะหัวล้านดอก
เพื่อประโยชน์มาก
แล้วเพื่อนจะเอาไม้ไผ่มาเหลา
โดยดี
อันเพื่อนเรียกว่าไม้ปัดฐานที่จริงก็พูดภาษาอีสานก็คือไม้แก้งขี้นั่นแหละ
จะมี
แต่ว่าเพื่อนจะเหลาละเอียดเนียนไม่มันเนียนเนียนมากไม่ไม่ให้มีคมนะ
ทางดี
ก็จะทำมาถวาย
มี
โยมหลอยนี่จะดูแลท่านดีมาก
ธรรมะ
ก็อยู่ในกุฏิหลังนั้นแหละครับ
พูดเพื่อประโยชน์
แล้วก็ ท่านก็สอนกรรมฐาน
ผู้ใด
ท่านก็พาไปบ้านท่านอยู่บ้าน ไปบวชพระอยู่บ้าน
ผู้ใดที่
บ้านหนองดินดำ
ตาม
อยู่ใกล้ๆบ้านเกิดท่านน่ะ พอถึงดอนเขืองแล้วก็จะเลี้ยวเข้าไปผมจำชื่อบ้าน
ที่สุดนะ ที่สุดของธรรม คือประโยชน์ที่ดี
ท่านไม่ได้ตอนนี้ คิดไม่ออก
ทำแต่สิ่งดีๆ
ผมก็เคยไปเยี่ยมไปดูกระดูกท่านสองครั้งนะแต่ที่จำได้เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกรรมฐาน
พระธรรมยังก่อนเทศนะ
อันนี้ตอนผมมาเป็นครูแล้วปีสองพันห้าร้อย
พระเทศ แห่
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วล่ะ
แสดงว่า
อยู่ประตูทางเข้าน่ะตรงนั้นมันเป็นเมมเผาผี
แสดงธรรม แสดงสมาธิ
เวลาเขาเผาศพเขาจะเผาตรงนั้นเดี๋ยวนี้ก็ อยู่ประมาณเป็นเมมเผาเนี่ย
ท่านเอาสติว่าทำไม
ท่านผมก็ไปนั่งอยู่ในแค่ท่านบอกว่าเอาไปฝึกกรรมฐานผมก็ไปนั่งอยู่ช่วงบ่ายแบบนี้แหละ แล้วตอนนั้นมันไม่ได้มีรั้วอะไรชัดเจนแบบนี้ ก็นั่งภาวนาไปผมก็ไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นมันที่เป็นที่เผาศพนึกว่าเผาขยะ นั่งภาวนาไปก็มีผู้ชายคนหนึ่งมันแวบขึ้นมา ผมก็ไปถาม เป็นใครวะมายืนจ้องหน้าผมผมก็ตื่นมาเอ้าทำไมผมฝันไปเลยเลยมาถามท่าน
บวชธรรม
ท่านเลยบอกว่า ก็ส่งจิตออกนอกกาย
ใน
เหมือนไฟฉายเนี่ยส่องออกไปที่จอหนัง แล้วมันจิตเราไปสัมผัสกับวิญญาณหรือสิ่งที่มากระทบก็เลยเป็นภาพขึ้นมา
ศาสนา
แต่ถามดูมีจริงๆนะ คนคนตายคนที่ว่านะมีจริงๆ แต่ท่านไม่ให้ส่งจิตออกนอกกาย ให้เข้ามาดูในกายอ่ะ โอปนยิโกท่านจงน้อมเข้ามาดูเถิด
ได้
แล้วก็
พอดี ดีพยายาม
มีอีกครั้งหนึ่ง ก็
เฮามาสร้าง
ด้วยบริเวณนี้ปลูกต้นไม้ไว้มีรั้วไม้ไผ่ ทำให้ วัว
ของสายนี้
เข้ามากิน กินมะม่วงบ้างกินต้นไม้ที่ท่านปลูกไว้
ก็ได้
อันนี้หลวงปู่บุญมี
นี้
ท่านก็เล่าให้ผมฟัง ซึ่งไม่มีคนอื่นนะ ผมก็ถามถามท่านว่า
คือ
ท่านเดินจงกรม
ใน
ท่านเดินจงกรม มีใครโทรมา
ว่าอกุศลเกิดหลายตัว
โอ้ยทนายอ้วนโทรมาให้ยังวะ